รักนี้ที่มอดไหม้ อี พี ที่ห้า ชายในดวงใจ ป้ายลู่เสียน เมื่อรู้ว่าเจ้าหลี่หยางมาเป็นคนสวนที่เรือนนายหญิงหอบุปผา ก็อุ่นใจไม่น้อย ด้วยหลี่หยางจะปกป้องนางจากเขี้ยวเล็บของเว่ยหนิงอีอยู่เสมอ คุณชายเจ้า ลู่เสียนกล่าวทักทายบุรุษที่กำลังตักน้ำในบ่อด้านหลังหอบุปผาอย่างสุภาพ หลี่หยางชะงักทันทีเมื่อได้ยินเสียงหวานของป้ายลู่เสียน คุณหนูป้าย เขาทักทายนางกลับ อย่าเรียกข้าว่าคุณหนูอีกเลยเจ้าข้าบ้านข้าถูกลงโทษฐานคิดกบฏ ทรัพย์สมบัติก็ถูกยึดเข้าคลังหมดแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นเพียงหญิงไร้บ้านที่ต้องถูกขายมาอยู่ในหอนางโลมก็เท่านั้น ป้ายลู่เสียนสีหน้าเศร้าทันทีที่กล่าวถึงอดีตของตน หากคุณชายเจ้าไม่รังเกียจเรียกข้าว่าลู่เสียนเถอะ แม่นางลู่เสียน เช่นนั้นเจ้าก็เรียกข้าว่าหลี่หยางเถอะ ข้าก็เพียงยาจกธรรมดา หลี่หยางกล่าวกับนางด้วยรอยยิ้ม ได้ พี่หลี่หยาง นางเรียกเขาอย่างคุ้นเคย ทำไมท่านมาเป็นคนสวนของนายหญิงเว่ยได้เล่า นางถามสิ่งที่สงสัยมานาน รอยยิ้มบนใบหน้าหลี่หยางเลือนหายไปในทันที เมื่อเขาได้ยินคำถามนี้จากนาง นางเสนอเงินค่าจ้างสองตำลึงในการทำสวนหนึ่งวันให้ข้า ข้าคิดว่าการได้อยู่ใกล้เจ้าอย่างไรเสียก็จะสามารถปกป้องเจ้าจากนางได้ง่ายกว่า อีกทั้งไม่ต้องกังวลเงินหนึ่งตำลึงที่ต้องจ่ายให้นางทุกวันด้วย หลี่หยางพูดโดยไม่ปกปิด ลู่เสียนเมื่อได้ยินคำพูดที่จริงใจของเขา นางก็ทำตัวไม่ถูก นางรู้ดีว่าหลี่หยางจะต้องจ่ายให้เว่ยหนิงอีหนึ่งตำลึงทุกวัน หากไม่อยากให้นางออกไปรับแขกเหมือนหญิงคณิกาคนอื่น ขอบคุณพี่หลี่หยางที่ทำเรื่องนี้เพื่อข้ามาตลอดหลายเดือน นางรู้สึกขอบคุณเขาจากใจจริง เจ้าไม่ต้องเกรงใจ ตอนข้าเสียท่านแม่ไป เป็นจวนสกุลป้ายที่ยื่นมือช่วยเหลือ ทำให้ข้าสามารถจัดการงานศพของท่านแม่ได้ หลี่หยางรู้สึกขอบคุณจวนสกุลป้ายที่เคยซื้อเขาไปเป็นคนขับรถม้า ทำให้เขามีเงินพอจัดการงานศพมารดา ท่านไม่ต้องคิดมากไป พี่หลี่หยางเองก็ทำงานแลกเงิน หาใช่ว่าจวนสกุลป้ายให้เงินท่านเปล่าๆเสียที่ไหนหนิงอีที่บังเอิญผ่านมามองเห็นทั้งสองคุยกัน นางจึงหยุดมองด้วยชื่นชมว่าตัวละครในนิยายของนาง พระนางช่างเหมาะสมกันเสียจริง ลู่เสียนใบหน้าหวานหยดย้อย กิริยังดามบุรุษใดเห็นย่อมหลงรัก ส่วนหลี่หยางแม้ตอนนี้ยังดูอ่อนแอ โรคภัยรุมเร้า แต่ด้วยใบหน้าฟ้าประทานนี้ ก็อยู่เหนือบุรุษทั้งปวงแล้ว หลี่หยางที่มองมาเจอเข้ากับสายตาจ้องมองของหนิงอีเข้าพอดีแววตาที่เคยอบอุ่นของเขากลายเป็นเย็นชาทันทีที่จ้องมองนาง หนิงอีเมื่อเห็นเขามองมาด้วยสายตาน่ากลัวเช่นนั้น ก็ตกใจกลัวรีบเดินหนีในทันที มีอะไรหรือเจ้าคะ ลู่เสียนถามหลี่หยางทันทีที่เห็นเขามองด้านหลังของตนอยู่นาน ไม่มีเพียงแค่ลูกหมาตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาในนี้นะหนิงอีที่กลับเข้ามายังเรือนเตรียมนอนกลางวันด้วยความเหนื่อยล้าในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่อยู่ในอดีตเช่นนี้แต่ศีรษะยังไม่แตะหมอนด้วยซ้ำก็ถูกขัดจังหวะจากเจลี่เสียก่อน คุณหนูคุณชายไปมาที่หอบุปผาแล้วเจ้าค่ะ ใครมาก็ให้พ่อบ้านเจียงรับผิดชอบไปสิอย่ากวนเวลานอนกลางวันข้าข้าต้องนอนให้ได้วันละแปดชั่วยามหนิงอีที่ติดนิสัยชอบนอนมาตั้งแต่ยุคปัจจุบันกล่าวอย่างหงุดหงิด แต่นี่คือชายในดวงใจคุณหนูนะเจ้ากะเจียลิ่งนงกับท่าทางไม่สนใจคุณชายไปเหมือนแต่ก่อนของหนิงอี ใครหนิงอีสงสัยว่านางมีชายในดวงใจที่ไหนกัน ก็คุณชายไปมู่เฉินอย่างไรเล่าเจ้าคะหนิงอีตกใจในทันที เจ้าหมายถึงบุรุษที่มาหาลู่เสียนทุกวันใช่หรือไม่พระรองของนางนี่เองเจียลี่พยักหน้ารับโดยไม่กล่าวสิ่งใด นางงุนงงกับความจำที่เลอะเลือนของคุณหนูที่แม้ดื่มยาจากเทียบหมอแล้วยังไม่เห็นจะมีสิ่งใดดีขึ้น ข้าไปหลงรักเขาตั้งแต่เมื่อใดกันเจ้าคิดไปเองหรือไม่นางไม่ได้เขียนไว้ในนิยายเสียหน่อยว่าหนิงอีหลงรักมู่เฉินนางเขียนเพียงว่าหนิงอีชอบยั่วยวนเขาเพราะอิจฉาลู่เสียนก็เท่านั้น เช่นนั้นคนคงคิดกันเองทั่วทั้งเมืองหลวงแล้วเจ้าค่ะคำตอบสั้นๆของเจียลี่ทำให้นางอายแทบแทรกแผ่นดินหนีหนิงอีนะหนิงอีเจ้ามีชื่อเสียงด้านดีกับเขาหรือไม่นางทำได้เพียงคร่ำครวญกับตัวเอง ช่างเถิดวันนี้ข้าเหนื่อยมากแล้วไม่รับแขกแล้วหนิงอีกล่าวจบก็นอนลงทันที แต่ไม่พบวันนี้ไม่ได้นะเจ้าคะท่านต้องไปเอาเงินหนึ่งร้อยตำลึงจากคุณชายไปเจียลี่เตือนสติ เงินอะไรกันหนิงอีถามพลางอ้าปากหาวด้วยความง่วง ก็เงินค่าตัวคุณหนูป้ายสีเจ้าคะที่คุณหนูทำสัญญากับคุณชายไปไว้ว่าหากไม่ให้นางรับแขกคุณชายไปต้องจ่ายหนึ่งร้อยตำลึงในทุกเดือนเจียลี่พยายามทบทวนความจำให้กับนางเมื่อได้ยินเช่นนั้นหนิงอีก็ลุกพรวดขึ้นทันที นี่ข้ามีใจให้เขาแล้วยังขูดรีดเงินเขาอีกหรือนางจะบ้าตายกับความน่าเลือดนี้ ใช่เจ้าค่ะท่านบอกว่าตนเองฉลาดที่สามารถได้เงินจากทั้งคุณชายไปและคุณชายเจ้าแบบไม่ต้องเปลืองแรงทำงาน แล้วเรื่องนี้เจ้าหลี่หยางรู้หรือไม่นางหวั่นใจว่าหากเขารู้ต้องโกรธแค้นนางกว่าเดิมแน่เจียลี่เอาแต่ส่ายหน้า บ่งบอกว่านางเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้การแล้วนางจะต้องไปเจอมู่เฉินก่อนความจะแตกแล้วเจ้าหลี่หยางรู้เข้าชะตานางต้องขาดแน่หนิงอีมาถึงหอบุปผาก็พบว่าคุณชายไปยังอยู่พูดคุยกับลู่เสียในห้องจึงไม่กล้าเข้าไปขัดได้แต่ยืนรออยู่ข้างนอกพลางคิดถึงบทนิยายของนางที่ให้ไปมู่เฉินเสียสละชีวิตขวางนักฆ่าที่ตามฆ่าเจ้าหลี่หยางช่วยให้ลู่เสียนหนีไปกับหลี่หยางได้อย่างปลอดภัยในนิยายบทของนางและเขาจบเพียงเท่านี้ บุรุษที่เพียบพร้อมเช่นนี้ถ้าตายไปคงน่าเสียดายแย่ ไหนๆจะช่วยให้ตัวเองรอดแล้วช่วยให้เขารอดอีกคนคงไม่เป็นไรมั้งนางกล่าวพึมพำกับตัวเอง คุณหนูเว่ยแอบดูผู้อื่นเช่นนี้ไม่ดีกระมังลี่หยางที่บัดนี้ไม่รู้โผล่มาจากไหนตำหนินางที่แอบดูผู้อื่น ข้าเปล่าแอบดูเพียงแค่มีเรื่องจะหารือกับคุณชายไปเล็กน้อยเลยมารอ ลี่หยางมองด้วยสายตาไม่เชื่อพลางส่ายหน้าให้กับกิริยาที่มักมารอยั่วยวนไปมู่เฉินของนาง แล้วท่านละมาที่นี่ทำไมนางสงสัยว่าคนที่รังเกียจหอนางลมอย่างเขาขึ้นมาถึงบนนี้ทำไมกัน ข้าเห็นคุณชายไปมาเกรงว่าคุณหนูเว่ยจะพานรังแกลู่เสียนเขากล่าวเป็นในว่านางอิจฉาลู่เสียนที่คุณชายไปชื่นชอบนางไม่ได้ชื่นชอบตนเอง ไปมู่เฉินเมื่อมองออกมาด้านนอกเห็นหนิงอียืนอยู่เขาก็ไม่มีแก่ใจจะอยู่ดื่มชาต่อจึงขอตัวกลับโดยมีลู่เสียนเดินออกมาส่งนางเองรู้สึกดีใจที่เขามาเป็นแขกให้นางทุกวันทำให้นางไม่ถูกนายหญิงไว้ทำร้ายที่ไม่รับแขกอื่นคุณชายไปโปรดอยู่พูดคุยเรื่องสำคัญกับข้าสักครู่ได้หรือไม่หนิงอีพยายามพูดอย่างอ้อมค้อมเพื่อไม่ให้หลี่หยางรู้เรื่องเข้า หากคุณหนูว่าอยากพูดเรื่องเงินหนึ่งร้อยตำลึงที่ต้องจ่ายค่าตัวของลู่เสียนทุกเดือนนั้นข้าให้คนนำไปส่งที่เรือนท่านแล้วคุณหนูเว่ยไปนับได้น้ำเสียงเย็นชาของมู่เฉินพูดออกมาอย่างชัดเจนไม่คิดปิดบังผู้ใด